สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันคืนวันเสาร์ตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป เมื่อเจริญสติมาในทิศทางที่จะเห็นกายใจ แยกจากกัน แล้วก็เห็นจิตแยกจากความคิด ประสบการณ์ที่ออกมาจะ ออกแนวเดียวกัน เช่น พวกเราส่วนใหญ่จะตกใจ เวลาที่เห็นนะว่าจิตเนี่ยเป็นอะไรที่มีความสงบมีความตื่นมีความรู้แล้วก็เงียบจากความคิด ไม่ได้มีความคิด อย่างที่เข้าใจทีนี้พอเห็นความปรุงแต่งเกิดขึ้น ชุดใหม่ระลอกใหม่หลังจากที่จิตสายใจเงียบนะ มีความคิดปรากฏชัดปรากฏเด่นเป็นต่างหากจากจิตณขณะนั้นบางทีไม่ได้มานั่งนิยามแบบนี้นะว่า จิตอยู่ส่วนจิตความคิดอยู่ส่วนความคิดไม่ได้เข้าใจด้วยซ้ำว่านั่นคือการแยกระหว่างจิตกับความคิดแต่ว่าเกิดความตกใจ ว่าเฮ้ย เราคิดแบบนี้ด้วยเหรอหรือว่าเกิดความ งุนงงนะจำตัวเองไม่ได้ว่า เดิมทีจิตเนี่ยมันคิดอยู่ตลอดเวลากลายเป็นจิตพักแล้วเสร็จแล้วมีเซตความคิด ปรากฏขึ้นมา ก็บอกว่า เราต้องคิดด้วยเหรอ ถ้าหากว่าใครเห็นความคิดของตัวเอง แล้วเกิดความตกใจว่า เราเคยคิดอะไรที่มันไม่ดีแบบนี้จริงๆด้วย นะราวกับว่า เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองคิดแบบนี้ นะมันจะเกิดความงงสับสนตัวเองว่า เราเป็นอะไรไปหรือเปล่า อันนี้เนี่ยนะก็จะเป็นประสบการณ์แบบที่ เกิดขึ้นช่วงนี้กับหลายๆท่าน เกิดความงุนงงสงสัย อดคิดไม่ได้ว่าไอ้แบบนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ ผิดปกติไหมนะเพราะว่าความคิด เราคิดมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก หรือว่าไอ้สิ่งที่ เห็นว่าคิดไม่ดีเนี่ย มันก็คิดมาเป็นประจำแล้วตอนนั้นไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ดี รู้สึกว่ามันเป็นปกติแต่พอจิตนะมีอาการแยกออกมาจากความคิดมันกลายเป็นว่า ความคิดนั้นไม่ดีไปแล้ว ความคิดนั้นราวกับว่าเป็นอีกคนหนึ่งคิดอีกคนหนึ่งที่เราไม่รู้จัก อันนั้นก็เป็นเพราะว่าสัญญามันเปลี่ยนได้นะเดิมทีมีอัตตสัญญาแล้วเกิดความคิดขึ้นมาก็จะจำนะว่าไอ้ความคิดแบบนี้เราคิดมาเรื่อยๆอยู่แล้วเฉยๆกับมันอยู่แล้วชินๆกับมันอยู่แล้วแต่พอจิตมีความ นะมันมีสติที่บริสุทธิ์จิตมีความบริสุทธิ์ชั่วขณะคือพ้นจากความคิดชั่วขณะ แล้วกลับมาเห็นความคิดปรากฏขึ้นมาใหม่เนี่ยราวกับว่าเป็นใครอีกคนหนึ่งคือไอ้จิตฝ่ายที่มันแยกออกมาเนี่ยนะต้องเข้าใจว่ามีความสว่างมีความใสมีความเงียบตรงนั้นเป็นมหากุศลจิตที่มีพูดง่ายๆว่าสำนึกค่อนข้างจะ อยู่สูงนะพอมาเจอไอ้ความคิดที่ คิดมาเป็นประจำคิดมาอยู่แล้วนะ มันทำอยู่ทุกคิดอยู่ทุกวันเนี่ยแต่ไอ้ทุกวันนั้นมันกลับปรากฏแตกต่าง อย่างเด่นชัด นะกับ สภาวะของจิตที่มันอยู่สูง ก็กลายเป็นตกใจ นะจำตัวเองไม่ได้จำความคิดของตัวเองไม่ได้ นี่ตรงนี้เนี่ย ให้ มองเป็นนิมิตหมายที่ดี อย่าไปตกอกตกใจแล้วก็เกิดความ รู้สึกกลัวตัวเองขึ้นมาหรือว่ากลัวว่าเอ้ยนี่เรากำลังทำอะไรอยู่มันจะผิดปกติไหมนะ ตอนแรกๆมันจะ มีความงงมันจะมีความแปลกหน้ากับความคิดตัวเองอย่างนี้แหละแต่พอทำไปทำไป จนเกิดความเห็นเป็นปกติ เห็นได้เรื่อยๆ เข้าใจ ว่าจิตที่มีความเงียบมีความใสแล้วก็เป็นต่างหากจากความคิดเนี่ย มันเป็นมหากุศลจิต ในแบบที่ ถ้าไม่เป็นสมาธิ ระดับอุปจารสมาธินะก็เป็นสมาธิในระดับที่ มีความหนักแน่น มากพอคือยังยังเป็นอาจจะเป็นขณิกาสมาธิแต่เป็นขณิกาสมาธิแบบที่มัน สามารถที่จะแยกออกจากความคิดได้เด็ดขาดนะแล้วก็ตั้งอยู่ได้นานพักหนึ่งอย่างน้อยสักครึ่งนาทีอะไรแบบนี้ครึ่งนาทีหนึ่งนาทีเนี่ยที่มันมีความเฉยเมยนะยังไม่ได้มีความปิติซ่านยังไม่ได้มีอาการแผ่กว้างออกไปแต่ว่ามันมีความนิ่งมันมีความตั้งมั่นแยกเป็นต่างหากออกมาจากความคิดได้เพียงเท่านี้ก็เกิดความรู้สึกแปลกหน้ากับความคิดได้และพอความคิดมันแยกออกจากจิตได้บ่อยๆก็เกิดความชินแล้วก็เอ่อเกิดความเห็นว่า เดิมทีมันต้องอย่างนี้ มันต้องเป็นอะไรที่ ไม่ได้มีตัวเราอยู่ นะความเข้าใจที่ถูกต้องมันต้องอย่างนี้มันไม่ได้มีตัวเราอยู่ในจิตไม่ได้มีตัวเราอยู่ในความคิด แต่ความหลงยึดติด ไอ้ที่มันมีมาแต่อ้อนแต่ออกแล้วก็มีมานานชั่วกับชั่วกันทำให้ ยังคงยึดอยู่ แต่เมื่อมาเจริญสติ เมื่อสติเจริญรุ่งเรืองขึ้นแล้วตามแนววิธีที่พระพุทธเจ้าท่านให้เห็นกายใจเป็นรูปนามเป็นขันธ์ห้าเป็นธาตุหกเนี่ย มันก็ต้องเติบเจอแบบนี้เจอความจริง นี่ อ่ะอันนี้พูดในแง่ที่ว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะจนกระทั่งจิตมีความละเอียดจิตมีความสามารถแยกเป็นต่างหากจากความคิด บางคนก็ พบว่า มันไม่ได้ไปของมันเรื่อยๆในทางคืบหน้า เป็นเส้นตรง บางทีมันย้อนกลับ มันกลับมาเป็นจิตแบบมนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่มีกิเลสพอกหนาได้มีโมหะนะมืดๆมาคลุมได้มีความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนว่าเรากำลังคิดเรากำลังนึกเรากำลัง เป็นผู้รับผิดชอบกับ การปรุงแต่งในหัว จะดีจะชั่วก็ตามเนี่ยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า คน ถ้าผ่านไอ้จิตที่มันสูงสูงมาแล้วนะมันมีความเป็นมหากุศลแล้วเนี่ยแล้วย้อนกลับไปคิดอะไรไม่ดีมากๆคิดอะไรไม่ดีหนักๆมันจะมีความรู้สึกผิดแรง คือ ต่อให้ไม่ใช่ความคิดใหม่นะ บางทีเนี่ยตอนที่จิตมีความเป็นมหากุศล สว่างจ้าๆเนี่ย แล้วย้อนกลับมานึกได้ว่าในอดีตเคยคิดอะไรไปบ้างเคยพูดอะไรไปบ้างเคยทำอะไรไปบ้างจากความคิดซึ่งเป็นต้นแหล่งผลิตคำพูดและการกระทำทั้งหลายเนี่ยนะมันเกิดความเสียอกเสียใจมันเกิดความรู้สึกผิดอย่างแรงและบางทีก็จิตหมองไปนะไอ้ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นมีความหมองมีความเสียใจมาเป็นตัวเป็นตนใหม่นะความคิดนึกที่ตามมาหลังจากนั้นมันก็แนบติดหรือว่าคลุมจิตได้ ก็หาทางกลับไม่เจอ ทำยังไง ให้จิตกับความคิดมันแยกออกจากกันอีก ไอ้ตรงนี้มาถึงจุดที่เรียกว่า กลางๆแล้ว เกือบจะ advance จริงแล้วแต่ยังไม่ advance นะ ที่ไม่ advance ที่ผมเจอมา กว่าสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ ก็เพราะว่า ประเภท ได้หน้าลืมหลัง แล้วก็ เหมือนกับนึกว่าตัวเอง advance แล้วเนี่ยไม่ต้องทำ basic แล้ว คนที่ advance ได้จริงนะเท่าที่เคยเห็นมานะ คือคนที่ไม่ลืม basic คือจำได้ว่าตัวเองเนี่ยผ่านทางเข้ามายังไง ลองสังเกตเถอะพวกคุณเนี่ยแหละมี เยอะที่ฝึกกันมานานๆเนี่ยนะ ลองลองทบทวนดู ส่วนใหญ่พอ มีสภาวะทางใจ ที่ ประหนึ่งว่า advance แล้วเนี่ย เสร็จแล้วพอมันเซล้มหรือว่า มีเหตุในชีวิตประจำวัน มาเขมือบไปนะทำให้กลายมาเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ยังมีกิเลส มันจำทางเข้าไม่ได้ ตรงนี้แหละที่พิสูจน์ว่า ถ้า advance จริงนะต้องจำทางเข้าได้และทางเข้ามันก็คือ basic นั่นแหละ ถามว่าทำยังไงถ้าหากว่าเราสามารถแยกจิตแยกความคิดออกจากกันได้แล้วจะยังคงแยกได้เรื่อยๆมีความมั่นใจว่ามันมาแล้วมันจะไม่ไม่หายไปนะเพราะบางคนนะเล่นใช้วิธีว่าเออเคยแยกจิตแยกความคิดได้แล้วแปลว่าต้องได้ตลอดไปคิดอย่างนี้เสร็จแล้วก็พยายามก๊อปปี้นะตั้งจิตให้อยู่ในภาวะแยกจิตแยกความคิดแล้วมันก็แยกไม่ได้มันกลายเป็นคิดซ้อนคิด มันกลับไปเป็นคนที่เหมือนทำไม่เป็นอีกแล้วก็เสียอกเสียใจว่าเฮ้ยทำไม เราได้แล้วเสียไปนะ ได้เหมือนได้ของมาแล้วหลุดมือไปแล้วก็กลับไปเอามา ครอบครองไม่ได้อีกอะไรทำนองนี้ ถ้าหากว่าเรา ฝึกมาตามแนวที่พระพุทธเจ้าประทานไว้คือ นะอาศัยอานาปานสติ เป็นตัวตั้ง เสมอ ขึ้นต้นมา หายใจเข้าหายใจออกธรรมดาเนี่ย นะเพื่อให้จิตมันมีอาการที่รับรู้ว่าเอาละจะเล็งมาที่ตรงนี้เกิดวิตกะเกิดวิจาระ นะ เสร็จแล้วพอเกิดไอ้ความรู้สึกว่าใจสามารถแนบอยู่กับลมได้เป็นหนึ่งเดียว จะลุกขึ้นมายืนท่าสองก็ได้หรือว่าจะนั่งต่อก็ตามแต่ถนัดแต่ส่วนใหญ่นะถ้าหากว่าจะเอาเร็วๆตอนอยู่ในเมืองเนี่ย ถ้าใช้ท่าสองตอนยืนมันจะง่ายแต่ถ้ายังนั่งอยู่เนี่ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้อันนี้พูดกันตรงไปตรงมานะในตอนที่ปฏิบัติอยู่ในเมืองเนี่ยเพราะจิตมันฟุ้งเยอะ โอกาสที่จะเกิดปีติขึ้นมาเนี่ยยาก นี่ถ้าใช้ท่าสองแล้วเห็นได้ว่าเออพอเปิดฟ้าเกิดความโล่งเกิดความเบาโล่งหัวนะแล้วก็รู้สึกถึงความว่างเบื้องบนข้างบนว่างข้างล่างชัดเป็นแผ่นดินที่กว้างนะตรงกลางเบามีความ รับรู้มีสัญชาตญาณรู้ขึ้นมาเองว่าจะหายใจยาวอย่างเป็นอัตโนมัติได้ยังไงมีความสุขมีความสดชื่นตรงนั้นแหละ ที่เราจะเริ่มแยกออกนะ หรือว่ามีปิติหายใจออกหรือว่ามีปิติหายใจเข้าพอแยกได้ว่าปิติอยู่ส่วนปิติ ลมหายใจอยู่ส่วนลมหายใจ เกิดความชุ่มชื่นเกิดความรู้สึกว่าจิตมีกำลังขึ้นมานั่นแหละนะตรงนั้นนะถ้าแยกได้ว่าปิติอยู่ส่วนปิติลมหายใจอยู่ส่วนลมหายใจ มันก็จะมีกำลังของจิตมากพอที่จะ แยกที่จะรู้ในขั้นต่อไปในลำดับต่อมาเนี่ยอยู่ในอานาปานสติสูตรเลยนะลองไปทบทวนดูได้นะหลังจากเกิดปิติแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าเออถ้ามีจิตมีจิตตสังขารขึ้นมาเนี่ยเราสามารถระงับมันได้ ถ้าระงับสังขารได้ด้วยปีติ นะจิตจิตตสังขารได้ด้วยปีติเนี่ยเราจะรับรู้ว่าเออด้วยปีติเนี่ยเราสามารถคงค้างอยู่กับจิตที่มีความผ่องใส นะโดยปราศจากความคิด นะจิตผ่องใสรู้ว่าจิตผ่องใสรู้เข้ามาที่จิตหายใจออกรู้เข้ามาที่จิตหายใจเข้าตรงนั้นแหละ เป็นจุดตั้งต้นที่จะทำให้เราสามารถแยกจิตแยกความคิดได้เสมอนะนี่เห็นไหมถ้า จะ advance จริง มันต้องจำทางเข้าได้แล้วถ้าใครจำทางเข้าได้ใครรับรู้แล้วก็ เห็นค่าที่พระพุทธเจ้าท่านปูทางไว้นะในอานาปานสติสูตรซึ่งเป็น หัวหอกนะนำ นำนำทัพนะสติปัฏฐานสี่ ก็จะ รู้นะว่าการปฏิบัติที่จะให้มันมีความคืบหน้าไปเรื่อยๆไม่หล่นลงง่ายๆเนี่ย เป็นไปได้อย่างไรนะครับมาสวดมนต์ด้วยกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทว